ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลนครเชียงใหม่ มุ่งส่งเสริมการพัฒนาเด็กปฐมวัย ให้เด็กทุกคนได้รับการส่งเสริมและพัฒนาอย่างเต็มศักยภาพ ในด้านการเรียนรู้ การอบรมเลี้ยงดู โภชนาการและสุขภาพ ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา โดยมีการดำเนินงานในรูปแบบการบริหารจัดการที่เรียกว่า แปด Excellent Center สอดคล้องกับมาตรฐานสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยแห่งชาติทั้ง สาม มาตรฐานประกอบด้วย มาตรฐานด้านที่ หนึ่ง การบริหารจัดการสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย มาตรฐานด้านที่ สอง ครูผู้ดูแลเด็ก ให้การดูแลและจัดประสบการณ์การเรียนรู้และการเล่นเพื่อพัฒนาเด็กปฐมวัย มาตรฐานด้านที่ สาม คุณภาพของเด็กปฐมวัย โดยการสร้างศูนย์การเรียนรู้ที่เรียกว่าประกอบด้วย ศูนย์การเรียนรู้ที่ หนึ่ง แรกรับประทับใจ ส่งเสริมเรื่องการดูแลควบคุมโรคติดต่อในสถานศึกษา โดยการมีจุดรับส่งเด็กหน้าประตูทางเข้า จุดคัดกรองโรค ตรวจร่างกายเด็กทุกเช้าก่อนเข้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เพื่อป้องกันการเกิดโรคติดต่อในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ศูนย์การเรียนรู้ที่ สอง ลานเพลิน Play and Learn มีการจัดทำพื้นที่ภายนอกอาคารเรียนให้เหมาะสมกับการเรียนรู้ของเด็ก ส่งเสริมการใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่ พัฒนาให้เด็กมีพัฒนาการทั้งสี่ด้านเหมาะสมกับวัย ด้วยเครื่องเล่นสนามที่มีความปลอดภัย ทั้งภายในและภายนอกอาคาร ศูนย์การเรียนรู้ที่ สาม Learning Smart Classroom มีการจัดกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลาย อาทิเช่น การเรียนรู้แบบโครงงาน Active Learning เพื่อส่งเสริมให้เด็กมีโอกาสที่จะประยุกต์ใช้ทักษะที่มีอยู่ในงานและกิจกรรมที่ทำ ได้เรียนในสิ่งที่ตนเองสนใจ รู้จักประยุกต์ใช้ความรู้ส่งเสริม ให้เด็กมีวิธีการทำงานอย่างมีแบบแผน สามารถนำรูปแบบการสืบค้นความรู้ไปใช้ได้ในชีวิตจริง มีการบูรณาการทักษะด้านการสื่อสารภาษาต่างประเทศ ภาษาจีน ภายใต้บริบทของความพร้อม ของพื้นที่ในอาคาร มีสื่ออุปกรณ์ที่ทันสมัย พร้อมสนับสนุนการเรียนรู้ของเด็ก ศูนย์การเรียนรู้ที่ สี่ แหล่งเรียนรู้วิถีไทย ส่งเสริมการจัดประสบการณ์ตามหลักสูตรภูมิปัญญาท้องถิ่น ประเพณีไทย วัฒนธรรมไทยอย่างหลากหลาย และมีแหล่งเรียนรู้ทั้งในและนอกสถานศึกษา ที่สอดคล้องกับการเรียนรู้ของเด็ก ผ่านโครงการและกิจกรรมต่างๆ เช่น โครงการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น การประดิษฐ์โคมล้านนา การทำตุงไส้หมู การทำกระทงจากใบตอง การทำผางประทีป โครงการแหล่งเรียนรู้ในชุมชน ให้เด็กได้เรียนรู้สถานที่สำคัญต่างๆในชุมชน เช่น วัด มัสยิด โบสถ์ อีกทั้งส่งเสริมพระพุทธศาสนาสำหรับเด็กปฐมวัยในวันสำคัญต่างๆ อาทิเช่น กิจกรรมการถวายเทียนในวันเข้าพรรษา และวันอาสาฬหบูชา การทำบุญตักบาตรในวันขึ้นปีใหม่ ศูนย์การเรียนรู้ที่ ห้า ใส่ใจสุขภาพ จัดอ่างล้างมือ ล้างหน้า แปรงฟัน ห้องน้ำทั้งภายในและภายนอกอาคาร ให้ถูกสุขลักษณะ และมีการเฝ้าระวังและส่งเสริมพัฒนาการของเด็กปฐมวัย โดยใช้เครื่องมือ ดี เอส พี เอ็ม ซึ่งครูของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กทุกคน จะได้เข้ารับการอบรมและการส่งเสริม การประเมินพัฒนาการเด็กปฐมวัย และนำความรู้มาปรับใช้ในการเฝ้าระวัง และส่งเสริมพัฒนาการเด็กตามช่วงวัย อีกทั้งยังมีโครงการส่งเสริมและพัฒนาสุขภาพอนามัยของเด็ก ได้แก่ กิจกรรมหนูน้อยฟันสวย กิจกรรมเต้นแอโรบิกเพื่อสุขภาพ กิจกรรมป้องกันโรคระบาดในเด็กเล็ก กิจกรรมโภชนาการสมวัย ศูนย์การเรียนรู้ที่ หก สรรสร้างโภชนาการ มีการประกอบการอาหารที่ถูกสุขลักษณะ และจัดเมนูอาหารตามโปรแกรม Thai School Lunch เพื่อให้เด็กได้รับสารอาหารที่มีประโยชน์และเพียงพอต่อความต้องการของร่างกายในแต่ละวัน อีกทั้งยังมีการส่งเสริมการเรียนรู้ โดยการจัดกิจกรรมให้เด็กได้รู้จักเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ในกิจกรรม หนูน้อยร่วมพัฒนาแหล่งเรียนรู้ตามศาสตร์ของพระราชา โดยให้เด็กได้ลงมือปฏิบัติตั้งแต่กระบวนการปลูกพืชผัก กระบวนการเก็บเกี่ยว และการนำไปแปรรูปหรือประกอบอาหารรับประทานร่วมกัน รวมไปถึงการนำไปประกอบอาหารรับประทานที่บ้านกับครอบครัว ศูนย์การเรียนรู้ที่ เจ็ด ห้องพยาบาลของฉัน มีการจัดพื้นที่ไว้สำหรับดูแลเด็กป่วย หรือได้รับอุบัติเหตุ พร้อมทั้งช่วยเหลือเด็กเมื่อมีปัญหาสุขภาพ และมีการส่งต่อเด็กอย่างเป็นระบบ โดยได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆ อาทิเช่น โรงพยาบาลเทศบาลนครเชียงใหม่ ช่วยดูแลและส่งเสริมตรวจสุขภาพปากและฟัน การเคลือบฟลูออไรด์ การสนับสนุนอาหารเสริมนม สำหรับเด็กที่มีน้ำหนักน้อยกว่าเกณฑ์ ศูนย์การเรียนรู้ที่ แปด การบริหารจัดการ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กมีการดำเนินการจัดทำแผนพัฒนาการศึกษา ที่มีความสอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษา และระบบประกันคุณภาพ มีการทำงานร่วมกันตามกระบวนการ พี ดี ซี เอ เอ โดยการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหาร ผู้ปกครอง ชุมชน เพื่อให้ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กได้รับการพัฒนาอย่างมีประสิทธิภาพและเป็นระบบ